ถ้าเปิดใจ กันแฟร์ๆเนี่ย
ฮะ
เอาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่มาวางเรียง
ครับ
แล้วตั้งคำถามว่า ใครน่าจะเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถและประสบการณ์ในเชิงบริหารสูงสุด
อืม
ผมว่าคำตอบคือคุณเศรษฐานะครับ
อืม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 
ถ้าเอาทีมเศรษฐกิจของทุกพรรคมาวางเรียงกัน แล้วตั้งคำถามว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคการเมืองไหน ที่สร้างความเชื่อมั่นหรือเป็นที่พึ่งที่หวังให้กับประชาชนได้มากสุดส่วนตัวผมก็ว่าทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทย
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าถามว่า ประสบการณ์ของคนทำงานในแต่ละพรรค ที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลไปสู่ประชาชน
ครับ
ได้ชัดเจนที่สุดก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยอยู่ดี
อืม
ดังนั้น รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจึงมีจุดแข็งเหล่านี้ปรากฏอยู่ แต่ก็แน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความเปราะบางในทางการเมืองสูงมาก
อา ครับ
ถูกตั้งคำถามเรื่องการยอมรับ
อืม
ถูกตั้งคำถาม เรื่อง จุดยืนหรือหลักการทางการเมือง สูงมากเหมือนกัน
ครับ
นี่จึงเป็นภารกิจที่ อย่างที่ผมเรียนนะ ไม่ง่ายแต่เพื่อไทยไม่มีทางเลือก
อืม
เมื่อเลือกเดินเส้นทางนี้ ก็ต้องไปให้สุด แล้วก็ทำให้สำเร็จ ถ้าทำไม่สำเร็จผม
ครับ